บะป๊าวไฟ เป๋นบะป๊าวตี้มีสายพันธุ์และถิ่นก๋ำเนิดในประเทศศรีลังกา มีลักษณะตี้พิเศษก็คือ เปลือกจะเป๋นสีเหลืองทอง มีสรรพคุณเหมือนบะป๊าวทั่วไป ส่วนในตางสมุนไพรไทย ระบุไว้ว่าผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ดื่มน้ำบะป๊าวไฟแล้วก็จะเยียะหื้อดีขึ้น เพราะว่าช่วยขับไขมันในร่างกาย ในเส้นเลือด แทนตับตี้บกพร่องในขณะตี้ก่ำลังป่วยอยู่ และในตำรายาโบราณของไทยบางฉบับระบุว่าสามารถจ้วยแก้บิด แก้ท้องเสียได้ตวย รักษาโรคผิวหนัง เนื่องจากมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย เชื้อรา ไวรัส และสามารถลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ แต่บ่แนะนำสำหรับผู้ป่วยตี้เป๋นโรคเบาหวานเจ้า พื้นที่ในก๋านปลูก ควรมีฝนตกกระจายสม่ำเสมอ บ่น้อยกว่า 1,500 มิลลิเมตรต่อปี๋ ดินต้องบ่เปรี้ยวและเค็มจัดเกินไป หากปลูกในพื้นที่ลุ่ม น้ำท่วมขัง จะต้องมีก๋านยกร่องหื้อสูงกว่าระดับน้ำบ่น้อยกว่า 50 เซนติเมตร คันร่องกว้าง 5 ถึง 8 เมตร และลึกประมาณ 1 เมตร คนไทยบ่ก้อยนิยมปลูกกั๋น เพราะมันบ่ลำ น้ำมันบ่หวาน แก่นมันก็น้อยตวย ในตางไสยศาสตร์ บะป๊าวไฟใจ๊ในพิธีขับไล่คุณไสย ขับไล่สิ่งอัปมงคล และดื่มเพื่อไล่คุณไสยออกจากตั๋ว บะป๊าวไฟตี้หันอยู่นี่เป๋นของบ้านแอดมินเองเน่อ ปลูกมาได้ 10 กว่าปี๋แล้ว ถ้าใผโบ๊ะหื้อกิ๋นก็ได้กิ๋นน้ำมัน ถ้าบ่มีคนโบ๊ะหื้อมันก็ตึงบ่ได้กิ๋น โบ๊ะ 10 แก่นก็เสี้ยง 10 แก่น ผ่อลอ มันตึงบ่มีใผสิลงมาโบ๊ะหื้อกิ๋นกำแล้ว แห้งเต๋มเก๊า มีสดอยู่บ่กี่แก่น นับผ่อก็ได้ประมาณสามแก่นตี้หันๆ อยู่นี่นะ จะไปดีลืมนะเจ้า จ้วยกดไลก์ กดติดต๋ามช่องนกอ้วนๆ ตวยนะเจ้า คลิปหน้าจะเอาเก๊าอะหยังมาเล่าหื้อฟัง ติดต๋ามได้เลยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า